เนี่ยเวลาการยิงอ่ะเขาจะมีการทดสอบแบบยิงคลื่นเสียงผ่านเจลอ่ะมันจะเห็นจุดข้างล่างแบบตุ๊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 บขึ้นมาจุดของลิปซาร่าสำหรับพี่หมออ่ะพี่หมอมองว่าเฮ้ยจุดมันได้ใหญ่กว่าเขาเรียกว่าเป็นจุด coagulation ฮะซึ่งมันทำให้เกิดการกระชับที่กว้างกว่า กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่โอ๊ตนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศเกาหลีนะครับเป็นวันที่ 3 แล้วแต่คลิปวันที่ 2 ไม่มีเพราะไม่มีไฟจะถ่ายนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลลีเอ็นจางนะครับสำหรับใครที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเคยคุ้นหูกับคลินิกลีเอ็นจางอยู่นะครับมีทั้งหมด 3 สาขาในประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วต้นตำรับนี่อยู่ที่ประเทศเกาหลีครับผมเมื่อเราเดินมาถึงณประเทศเกาหลีนะครับในตึกชั้น 13 ย่านกังนัมนะครับลีเอ็นจางนะครับเขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับฝั่งนี้เป็นของลูกค้าฝั่งเกาหลี ส่วนใครเป็นชาวต่างชาติไม่ต้องกลัวครับเขามีล่ามให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนญี่ปุ่นอเมริกาสันทุกสัญชาติมาฝั่งนี้เลยมีล่ามหรือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนต่างชาติมาใช้บริการฝั่งนี้เขามีอะไรบ้างนะฮะต้องขอขอบคุณทางลีเอ็นจานะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง MNB ไทยด้วยนะฮะที่ช่วยพาเรามาศึกษาดูงานที่ประเทศเกาหลีตรงนี้เองนะฮะได้ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยปกติของโรงพยาบาลทางด้านศัลยกรรมอ่ะเขาจะทำการปิดให้บริการนะครับแต่ว่ายกเว้นสาขาเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดให้บริการในวันอาทิตย์อยู่เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาเริ่มหลัง 11 โมงไปนะเรามีเวลาอีกนิดนึงนะครับในการพาทัวร์โรงพยาบาลเมื่อเข้ามาแล้วนะครับด้านหน้าคือเป็น reception ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าแผนกล้องไปฟืบที่นั่งรอพึบพับเยอะมากนะฮะเขาบอกลูกค้าก็จะแบบแน่นขนาดไปเลยทีเดียวนะฮะเมื่อเข้ามาเนี่ยโต๊ะเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ติดต่อก่อนนะครับรับประวัติรอคิวอะไรก็ว่าไปนะครับนี่จะเห็นว่า เขาอ่ะมีซับไตเติลมีภาษาไทยด้วยแสดงว่ามีคนไทยมาทำที่นี่เยอะอยู่พอสมควรนะฮะตอนที่ run จอไปอ่ะเมื่อกี้ที่หมอนั่งอยู่พักหนึ่งอ่ะมันจะมีทั้งภาษาไทยภาษารัสเซียภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นคือมันจะมีไล่ๆภาษามาเลยนะครับก็เนี่ยฝั่งเนี้ยเขาก็จะบอกว่าใครต่างชาติมาไม่ต้องกลัวพูดภาษาเกาหลีไม่ได้มาใช้บริการได้แน่นอนนะฮะถัดมาก็จะเป็นห้อง consult ของคุณหมอนะครับมีข้อแตกต่างหนึ่งที่เราพบนะครับต่างกันอ่ะลองเข้ามาดูข้างในครับห้องมีแค่นี้ขนาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากถ้าพี่หมอมองด้วยสายตาน่าจะประมาณสัก2 คูณ 2 เมตรของสาธารณสุขไทยนะครับกฎเขามีเขียนไว้ว่าห้องตรวจแพทย์นะครับบังคับต้องมีเตียงด้วยนะฮะแล้วก็ขนาดต้องไม่ต่ำกว่า3 คูณ 3 เมตรด้วยนะฮะนั่นหมายความว่ากฎแล้วแต่ประเทศอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะเนี่ยเสียพื้นที่ <laughs> เขามีห้อง consult หลายห้องนั่นหมายความว่าคุณหมอประจำอยู่ในคลินิกเนี่ยพร้อมกันเนี่ยอาจจะหลายๆคนนะครับเมื่อผ่านห้องตรวจ consult ปุ๊บมันก็จะมีโซนห้อง skincare skincare ฝั่งนี้คือห้องอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงฮะ นี่ครับเราให้ดูอันนี้จะเรียกว่าก็คล้ายกับฝั่งบ้านเรานะครับก็คือห้องทรีทเมนต์เนี่ยก็จะมีเตียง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 แบบเยอะแยะมากมายนะครับขออนุญาตแอบดูนิดนึงข้อแตกต่างอีกหนึ่งข้อนะครับที่เนี่ยเขาจะมีล็อกเกอร์เล็กๆประจำตู้นี่ให้ดูตรงนี้ no phone นะครับนั่นหมายความว่าเขาอยากให้เราโฟกัสนะครับหรือว่าแบบผ่อนคลายเต็มที่นะครับไม่แตะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บ้างสักเล็กน้อยนะฮะเก็บของฝากไว้ตรงนี้เลยเตียงจะต่างกันนิดหน่อยถ้า เตียงทรีทเมนต์ของคลินิกไทยบางที่นะครับก็จะเป็นเตียงแบบนี้ก็คือเป็นเตียงเหมือนเตียงนอนยาวๆไม่มีการปรับหัวขึ้นแต่อย่างใดนะฮะแต่ถ้าของประเทศไทยบางที่เตียงทรีทเมนต์ก็จะเป็นเตียงที่เป็นเตียงฉีดได้ด้วยก็สามารถปรับหัวขึ้นมาได้แต่ว่า pattern เดียวกันเลยนะครับก็คือจะเป็นล็อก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 แบบนี้แล้วก็จะมีม่านกั้นเล็กๆนะครับระหว่างเตียงนั่นเองนะครับถ้าจากห้องทรีทเมนต์เดี๋ยวเราไปดูห้องเลเซอร์กันดีกว่าครับต่อมานะครับห้องเลเซอร์นะครับก็จะมีอยู่หลายห้องด้วยกันนะฮะนี่เป็นหนึ่งในห้องเลเซอร์เบอร์ 6 เบอร์ไม่เกี่ยวหรอกเขาจะใส่เครื่องอะไรก็ได้เรื่องของเขานะฮะแต่ข้างในเนี่ยก็จะมีเครื่องเลเซอร์ชนิดต่างๆนะครับเขาก็จะมีเยอะแยะมากมายคือ option อะแม่งโคตรเยอะเว้ยเยอะจริงๆอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่อง Left Light นะครับ SE นะฮะนี่หัวแบบนี้นี่รู้เลยน่าเป็นพวกกลุ่มตระกูลแบบ Q Switch Nd:YAG อะไรอย่างนี้นะฮะเรามาดูเลเซอร์ห้องอื่นดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างแต่เจ้านี่ครับก็เป็นพวกเครื่อง Pico Laser นะฮะเขาก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยเครื่องเลเซอร์แบบพวกรักษากลุ่มรักษาหลุมสิวเครื่อง peeling อะไรเยอะแยะมากมายแต่ที่สำคัญนี่คือไฮไลท์ครับเครื่องยกกระชับครับหลายๆคนน่ะชอบสงสัยว่าไอ้เครื่องยกกระชับหน้าเนี่ยที่เรียกว่า HIFU อ่ะมันดีหรือไม่ดียังไงคือหลายคนอ่ะชอบมีการโฆษณาว่าเนี่ย Ulthera ดีกว่า HIFU เดี๋ยวก่อน stop ปุ HIFU มันย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound มันคือการใช้คลื่นเสียงนะฮะคลื่นเสียงลงไปใต้ผิวอะไรใช้คลื่นเสียงแม่งเรียก HIFU หมดแหละดังนั้น Ulthera Liftera เครื่องนี้นะครับที่พี่หมอเพิ่งซื้อไปนะฮะหรือว่าจะเป็น Ultraformer MPT ที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่พวกนี้นะครับล้วนแต่ใช้อัลตราซาวด์ทั้งหมดเรียก HIFU ทั้งหมดเปรียบเทียบมันเหมือนกับพาราเซตามอลนี่คือไทวินอลนี่คือซาร่าและนี่คือแบรนด์ต่างๆมากมายของพาราเซตามอลนะฮะแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันเรามาดูก่อน Ulthera หลายคนชอบมากนะครับผ่าน US FDA นะฮะของอเมริกาหัวใหญ่สังเกตมีหัว applicator เดียวนะครับมาเป้งๆขนาดนี้ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดเอาหัวใหญ่แปะใต้ตาเกิดอะไรขึ้น Ulthera ถ้าหลายคนเคยลองทำจะรู้ว่ามีความแรงที่ค่อนข้างจะสูงมากดังนั้น burn ได้นะฮะระวังไว้ให้ดีสองรุ่นนี้ครับเป็นแข่งกันในตัวเกาหลีเป็นของเกาหลีแท้ทั้งคู่นะครับคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จัก Ultraformer เป็นหลักนะครับนำเข้าโดยบริษัทควอนตัมนะฮะส่วนของ Liftera อาจจะยังน้องใหม่สำหรับบ้านเราแต่ของเกาหลีคือแม่งมีมานานมากแล้วนะครับจนเขาออกแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆไปแล้วนะครับของไทยเนี่ยที่เพิ่งเข้าก็จะมีตัว Liftera A ที่พี่หมอใช้อยู่เจ้าตัวนี้หน้าตา body สีดำสวยมากโคตรอยากได้หัวก็ดำด้วยนะไอเนี้ยเป็นเครื่องรุ่น 2.0 นะครับตัวใหม่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีการอัปเกรดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัพตามประเทศไทยตามมาด้วยถ้าฮาร์ดแวร์ผ่านแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็ต้องจดอย.ใหม่นะครับแต่ว่าพี่หมอไม่ต้องซื้อใหม่อันนี้คือโอเคมากๆสำหรับบริษัทนะฮะซึ่งตัวแทนจำหน่ายนะครับของเราก็คือ MNB ไทยถ้าใครคลินิกน้องหมอคนไหนที่จะเปิดใหม่สนใจสามารถติดต่อ contact ของเซลล์ได้นะครับถามพี่หมอก็ได้เดี๋ยวพี่หมอให้เบอร์ไปนะ สองตัวนี้เขาแข่งกันจะได้มาแต่ก่อนของไทยอ่ะจะมี Ultraformer 3 หัวใต้ตาเขาอ่ะคือหัว 2.0 นะฮะก็มีการใช้แต่ถามว่ามันใช้ดีขนาดนั้นไหมมันก็ยังไม่ค่อย work มากอ่ะจนกระทั่งมันมีหัว pen ครับหรือว่าหัวปากกาออกมานะครับ Liptera นำมาก่อนนะนำมาเสร็จปุ๊บเขาก็ลองใช้ปรากฏว่าเอ้ยชี่มัน work มันเข้าใต้ตาได้โดยที่ไม่ได้ burn ซึ่ง Ulthera มันทำไม่ได้เว้ยแล้วเกิดอะไรขึ้น Ultraformer 3 ไม่อยู่แค่นั้นนะครับก็เลยออกมาแข่งต่อนะครับเป็นออก MPT นะฮะแต่อย่างที่บอกไปอ่ะเทคโนโลยีก็ต้องมีการแข่งขันกันไปเรื่อยๆนะครับอัปเกรดแข่งกันใครได้ประโยชน์ผู้บริโภคอย่างพวกเรานั่นเองนะฮะซึ่งถามว่าใจพี่หมอเคยเอาลองทดสอบละยิงผ่านเจลนะครับลองดูวิดีโอนี้ครับเนี่ยเวลาการยิงอ่ะเขาจะมีการทดสอบแบบยิงขึ้นเสียงผ่านเจลอ่ะมันจะเห็นจุดข้างล่างแบบตุ๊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 บขึ้นมาจุดของ Liptera สำหรับพี่หมออ่ะพี่หมอว่าเฮ้ยจุดมันได้ใหญ่กว่าเขาเรียกว่าเป็นจุด coagulation นะฮะซึ่งมันทำให้เกิดการกระชับที่กว้างกว่าซึ่งถ้าเกิดเทียบกับของไอ Ultraformer อ่ะขายคนจะบอกเฮ้ย Ultraformer มันชิลมันสบายมันไม่ร้อนมันแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยน้องครับลองคิดจินตนาการตามนะสำหรับใครที่รู้จักว่า HIFU คืออะไรให้เวลานาทีหนึ่ง HIFU เปรียบเสมือนหมูกระทะทุกคนนึกถึงหมูกระทะไว้นะหมูกระทะเตาร้อนๆเนื้อสไลด์บางๆเราเอาเนื้อสไลด์แปะลงไปในเตาเนื้อหดไหม หดเลยใช่ไหมดังนั้นถามว่าถ้าเกิดกระทะไม่ร้อนอ่ะเนื้อหดป่ะเนื้อก็ไม่หดใช่ไหมดังนั้นถามว่าการที่ให้วงความร้อนที่มันกว้างกระจายแล้วมีแรงสูงพอสมควรมันก็ย่อมทำให้เนื้อเราหดนะครับเรายิ่งร้อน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 มันก็จะเกิดพังผืดคอลลาเจนหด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 หน้าเราก็เลยยกกระชับได้อันนี้คือ key สำคัญของ HIFU เลยดังนั้น3ตัวนี้เป็นตัวที่แอปพูฟและนิยมมากๆในประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนะครับแต่มันมีอีกหลายๆยี่ห้อซึ่งก็แบบเครื่องจีนบ้างอะไรบ้างพี่หมอลองแล้วไม่พูดยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยวหาว่าไปใส่ร้ายใส่ความเขานะฮะไม่ได้ผลเว้ยพี่ลองแล้วแม่งไม่ยกไม่ขึ้นไม่อะไรทั้งสิ้นมันไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะดังนั้นสำหรับเรื่องทำ HIFU เรื่องเจ็บอาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่มันก็มีสูตรยิงแบบไม่เจ็บนะครับเป็นโปรโตคอลพิเศษแต่ว่ามันใช้ช็อตเพิ่มขึ้นถ้าเกิดใครกลัวเจ็บมากๆแล้วพอมีกำลังทรัพย์จ่ายได้อันนี้สามารถปรึกษาพี่หมอได้ครับพี่หมอสามารถทำให้พวกเราไม่เจ็บและได้ผลดีกว่ายิงแบบเจ็บด้วยแต่เปลืองตังค์นิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เหลือดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้เราก็ออกมาเป็นที่ร้อยนะครับเนี่ยก็อยู่ในตึกแบบนี้นะฮะนี่หันกลับไปนี่คือย่านกังนัมเดี๋ยวหาว่าเราถ่ายที่ไหนก็ไม่รู้นี่คือประเทศเกาหลีนะฮะจะบอกว่าเป็นประเทศที่ได้ยินเสียงบีบแตรแม่งทั้งวันทั้งคืนพี่หมออยู่ตรงโรงแรมอ่ะตี 3ตี 4แม่งขยันบีบแตรมากบีบแตรอะไรก็ไม่รู้ประเทศนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จบคอนเทนต์โรงพยาบาลแล้วนะฮะที่เหลือก็เป็นเวลา shopping time ของพวกพี่หมอแล้วนะฮะก็มาดูกันว่าพี่หมอแลกเงินมา1 ล้านวอนจะหมดหรือไม่หมดนะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปเมื่อไม่มีเวลาตายตัวแต่ว่าหลังๆวันเสาร์น่าจะมีคลิปแน่ๆถ้าไม่ลงคลิปยาวใน1สัปดาห์ก็จะมี2คลิปสั้นนะฮะก็เรื่องขี้เกียจอะไรอย่างที่บอกไปแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นอะไรบางอย่างในประเทศเกาหลีเราก็เลยรู้สึกว่ามันจุดไฟติดอ่ะอยากจะอัดคลิปขึ้นมานะฮะก็ยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะอัพไปเรื่อยๆนะครับอ้อถ้าเกิดใครชอบของความดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้พี่หมอก็จะ active ใน Twitter ด้วยตามอันนี้เลยนะฮะมีข่าวอะไรแบบทันท่วงทีพี่หมอเอาแชร์แน่นอนนะฮะจิกกันเล็กน้อยตามสไตล์นะฮะก็ไปติดตามกันได้ครับผมเดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ